ได้ชมบ้าง
ได้เลยครับผม แป๊บนึงนะครับ
เปิดตารางเลย
เรา
<laughs>
ครับตอนนี้นะครับก็จะมีของ
น่าจะคิวยาว
2CJ นะครับ Signal นะครับผมหอมกลิ่นความรักนะครับแล้วก็ Remember นะครับแค่นี้ไม่มีลืมของโมโนนะครับผม Find Yourself นะครับหารักด้วยใจเธอนะครับของแกรมมี่นะครับแล้วก็ร้อยเล่มเกมออฟฟิศนะครับของช่อง3นะครับ
ถึงขั้นมีโพย
ครับเท่านี้ครับแล้วก็ The Outing เรื่องนี้ครับผม
ลงทุกแพลตฟอร์มทุกช่องเลยทีนี้
แทบจะทุกแพลตฟอร์มแล้วครับผมครับ
ก็คือแฟนๆจะได้เห็นหน้าเราทุกวันทุกช่อง
น่าจะ หน้าช้ำขอให้ผู้ผลิตช่วยเห็นใจผมช่วย on ทีละเรื่องด้วยนะครับผม <laughs> อย่า on ทีเดียวตู้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่บอกมานี่ก็คือปีนี้หมดเลย
ปีนี้หมดเลยครับ
ได้ดูกันปีนี้
ปีนี้หมดใช่ครับอย่าง Signal เนี่ยก็จะได้ดูกันวันที่ 20 มกราคมนี้แล้วครับ
แล้วก็มีอันที่ถ่ายเสร็จแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ถ่ายด้วย
ใช่ครับ Signal คือถ่ายเสร็จเรียบร้อยครับ Find Yourself ถ่ายเสร็จเรียบร้อยครับส่วนเรื่องที่เหลือที่พูดไปยังถ่ายไม่เสร็จ
งานแน่นขนาดนี้มันยังพอมีคิวให้กับงานอื่นๆที่จะเข้ามาใหม่อีกไหม
อีเวนต์นี่เรียกว่าไม่มีเลยดีกว่าครับตอนนี้ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกเดี๋ยวเรื่องนี้เขาจะเริ่มเปิดกล้องกันเดือนหน้าแต่ผมอาจจะยังคิวไม่ได้ครับแต่ก็จะมีเรื่องช่อง3โมโนหอมกลิ่นความรักแล้วก็เรื่องนี้ครับที่อาจจะถ่ายชนกันครับ
เรียกว่าตอนนี้คือให้กับหนังละคร
7 วัน
7 วัน
อีเวนต์
อีเวนต์ไม่น่ารอดครับตอนนี้ <laughs> อาจจะต้องแบบโชคดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีโอกาสครับ
แล้วทำไมเรารับละครเยอะขนาดเนี้ย
จริงๆไม่ใช่ผมไม่ได้ตั้งใจรับเยอะขนาดนี้ตอนแรกมันเหมือนกับ มันต้องถ่ายบางเรื่องถ่ายตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแต่ว่ามันเหมือนกับโควิดแล้วเขาต้องเลื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยมาชนกันใช่
มันอั้นมา งานที่จีนเป็นยังไงบ้างครับจีนเปิดตลาดแล้วตอนนี้
งานที่จีนตอนนี้อาจจะต้องพักไว้ก่อนครับเพราะอย่างที่บอกเนาะก็แค่4เรื่องนี้ก็น่าจะกินไปเกือบทั้งปีแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มีโปรเจกต์ใหม่ๆที่เริ่มคุยมา ก็น่าจะเริ่มถ่ายช่วงปลายปีนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นที่จีนอาจจะยังไม่ใช่ปีนี้อาจจะยังไม่ใช่แน่นอน
แล้วเราจัดสรรเวลาส่วนตัวกับเวลาทำงานยังไงเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแน่นมากเลยนะเวลา
ครับ
โอ้จัดสรรไม่ได้เลยครับตอนนี้ <laughs> ก็คือถ้าว่างเมื่อไหร่ผมก็จะรีบไปฟิตเนสเลยรีบไป คลินิกพวกแบบทรีทเมนต์หน้าอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันต้องใช้หน้าแทบทุกวันครับ
แล้วในระหว่างตัวละครเราสวิตช์ตัวละครยังไงในเมื่อ มันถ่ายติดติดกัน
ก็จริงๆบางเรื่องอ่ะมันจะมีสักเรื่องสองเรื่องที่ character ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันอยู่เพราะฉะนั้นก็เป็นความโชคดีนิดนึงเนาะแต่อย่างความกินความรักเงี้ยมันจะฉีกมากๆครับ ก็เลยต้องทำการบ้านหนักนิดนึงครับเพื่อจะให้เตรียมให้พร้อมแล้วเราจะได้ไม่งงตัวละครครับ
เรียกว่าไม่เป็นอุปสรรคเนาะ
ไม่เป็นครับไม่เป็นโชคดีที่ประสบการณ์ในงานนี้เราค่อนข้างมีประมาณนึงแล้วเราก็เลยรู้สึกว่ายังพอ manage ได้ครับ
แต่ถ้าเกิดพอต่อไปหลังจากถ่ายเสร็จชุดนี้แล้วเตรียม
ผมบอกเลยว่าจะไม่รับแบบนี้อีกแล้ว ผมจะรับแค่เรื่องเดียวเท่านั้นแล้วโฟกัสเพราะผมรู้สึกว่า happy กว่าแล้วทำการบ้านบทแล้วก็ทำได้เต็มที่กว่า
เอ่
ก็คือเหมือนตอนนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ไป
ใช่ที่หนักหน่วงมาก
หนักยังไงบ้างด้านแล้วเรื่องการพักผ่อนอะไรของเรามันเพียงพอขนาดไหน
ก็พยายามให้ได้มากที่สุดครับบางวันอาจจะน้อยอาจจะ4ชั่วโมง5ชั่วโมง3ชั่วโมงก็ว่ากันไปครับผมแต่บางวันถ้าได้นอนเยอะก็จะนอนเลย
แล้วมันจะกระทบกับการใช้ชีวิตเราไหมเพราะว่าจากการที่เราพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ย
ชีวิตประจำวันไม่ค่อยครับแต่ว่าถ้าเป็นชีวิตการทำงานมีครับผมรู้เลยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดผมนอนพอเนี่ยบทอะไรอย่างเงี้ยผมจะ100%มากๆหมายถึงว่าแทบจะไม่พลาดเลยแต่พอนอนน้อยปุ๊บเนี่ย หลายๆครั้งเท่าที่ดูเนี่ยเราจะพลาดเยอะเราจะค่อนข้างพลาดบ่อย
มีอ้องมีเบอร์บ้างอ่ะเนอะ
โอ้ยบ่อยเลยครับผมช่วงนี้ ครับผม
โอเคครับผม
ได้ครับฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ